กินข้าวด้วย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ทุกๆท่านเลยนะฮะ นี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนี่ระเบิดดิน โอ้เฉวะหรือบอง อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชม การทำงานครับยามเช้าๆของทีมงานครับดั้มซิ่งดินระเบิด นี่6 ล้อก็มีอยู่ด้วยกัน12 คันนะพี่น้อง ถือว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวงานนี้ครับโอ้โหใส่ปานงานเหมาครับพี่น้อง มับเข้าให้โอเคเรียบร้อย จวดได้ครับ นี่ก็ทีมงานป๋าตุงครับส่งเข้าประกวดครับนี่ โว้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  แหมไปได้ครับ ยอดเลย ข้างบนก็จะเป็นงานทำครัวครับทีมงานรถใหญ่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับซานี่ โกเบโก้200แล้วก็อันนี้อะไรดูซานหรือเปล่าครับพี่น้อง นี่ครับย้ายคันสะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถแรงฝั่งปราสาทครับนี่ครับ จัดมากับภูอินตานครับทีมงานเสียสัน รถแห่ภูสิทธิ์ มาบเข้าให้ครับ เสียสันก็ส่งรถมา4 คันครับ4 คัน จะเป็นร็อกกี้2 คันครับแล้วก็ ฮีโน่คันหนึ่งครับเป็นตัวนี้แล้วก็โรโบคอปครับคันหนึ่ง แต่รถแรงๆครับโซนปราสาท อ่ะอีกสัก2ตักไปพี่ ดินเหนียวครับ มวลดินก็จะแน่นนะครับดินแบบนี้ เอาแถม จะลั่นหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเรามาชมกันครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวน่าจะลั่นนะ แน่ ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ครับไม่ค่อยแปรด เจ๊ดำสั่งลุยนี่ ดำล้วนดำซิ่ง นี่ก็จะเป็นของทีมงานเสียสันเหมือนกันครับ บึบ เพชร บอกพี่แกไปว่าไปเอาทางนู้นก็ได้ ฮะ ฮะ ว้าวว้าวว้าว สไลด์ตามเลยอะ ติดกระบะดีนะครับดินแบบนี้เหนียวเหนียวหนืดหนืด ดินชุ่มน้ำ เดิมๆครับคันนี้ แต่งหมวก แต่งกันชนครับ ท่อเดิมๆครับบังฝุ่นหลังเล็กน้อยเออ แค่นี้ก็หล่อแล้วพี่น้อง โอเคครับเรียบร้อย นะแถมอีกตักหนึ่งครับก่อนออกตัว เจือเรียบร้อยครับ ไปเลยพี่ แหมนิ่มๆครับเสียงแบบ นิ่มจัด นี่ครับเดิมๆครับมันก็จะคนละสไตล์ครับ แต่ถ้ารถแต่งเนี่ย แก้วหูนี่แทบระเบิด แกะฟันสักน้อยครับ นี่ครับ ตัวที่เด็ดของเสี่ยสันเลยครับนี่ครับ เจ้าร็อกกี้แดง โอ้โห นี่ครับ สไตล์การชอบของใครของมันครับ การแต่งโอ้กล้องสั่น เทคลาง บังฝุ่นอย่างโหดอะพี่น้อง สายแจ๊ะ ให้ดูความหล่อครับของเจ้าร็อกกี้คันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าลั่นหรือไม่ลั่นนะพี่น้องแต่ผมคิดว่าลั่นแน่นอนครับดูจากปลายท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว ดินนี้วิ่งวิ่งไปลื่นๆแรกๆครับ พอเราได้เหยียบได้ย่ำ ดินก็จะแข็งไปเองครับ แต่ถ้าเจอฝนเจอน้ำนี่ก็จะลื่นนะครับก็ปาดข้างบนก็สามารถวิ่งต่อได้ครับ อีกสักตักไปพี่น้อง จัดไปสายแจ๊ ร่องเลยครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น ซอยแน่ ซอยข้าเจ้าด้วยหัวหน้า เดี๋ยวให้เจ้ายักษ์ครับ ว่าเจ้า M8540 ช่วยดันตูดให้ครับ ปีนร่องครับเมื่อกี้ ลื่น โอ้โห พระเจ้า ทำไมท่อมันดังเท่ สวดจัดไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ปาดทำทางสักเล็กน้อยครับ เลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กับทีมงานดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะพี่น้อง รอติดตามกันชมกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ